สหประชาชาติ และและเป็นการละเมิดพันธกรณีตามอนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคล
เอามาถ่ายรูปแม่หยัง
หรือว่าอนุสัญญาออตตาวาและกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะนายมาริสก็บอกว่าตัวเองนั้นได้โทรศัพท์ไปหารือกับรัฐมนตรีต่างประเทศญี่ปุ่น ซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นประธานในการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวา ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็นประธานในการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวาจะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมนี้นะคะ เพื่อขอให้ใช้กลไกในกรอบอนุสัญญาออตตาวาเพื่อไต่สวนการกระทำของกัมพูชา ซึ่งฝ่ายเลขาธิการของอนุสัญญาออตตาวาได้มีหนังสือตอบกลับมาด้วยแล้ว และในวันศุกร์นี้จะมีการพูดคุยกับประเทศผู้บริจาคในกรอบอนุสัญญาออตตาวาเพื่อให้เห็นการดำเนินการของกัมพูชาโดยเฉพาะในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปกัมพูชา หรือ จี ดี ซี ไทยกัมพูชา ซึ่งไทยเสนอเรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดแต่กัมพูชากลับปฏิเสธ พร้อมยังได้โทรศัพท์พูดคุยกับรัฐมนตรีต่างประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์ค่ะ เพื่อขอให้ใช้กลไกอาเซียนกดดันให้กัมพูชาร่วมมือในการเก็บกู้ทุ่นระเบิด นายมาริสยังย้ำว่าในห้วงการเดินทางเยือนนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ตนเองได้พบกับเลขาธิการสหประชาชาติ หรือเลขาธิการ ยู เอ็น และรัฐมนตรีของญี่ปุ่นแล้ว และได้ประท้วงท่าทีความไม่จริงใจของกัมพูชา ต่อทั้งสองบุคคลและในโอกาสต่างๆเสมอมา ในส่วนกรณีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชา ได้ส่งจดหมายร้องเรียนต่อประธานคณะกรรมการขออภัยค่ะ คณะประธานคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น เอส ซี นะคะ และเลขาธิการสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น เมื่อ สิบเอ็ด สิงหาคมที่